สวัสดีค่ะพี่น้อง คิดอยากกินขนมใส่ไส้เลยจ้ามื้อนี้กะ คลิปนี้จะพาเฮ็ดขนมใส่ไส้กินพี่น้อง เบิ่งน้ำตาลข่อยพี่น้องข่อยสิพาผัดไส้ก่อนพี่น้องข่อยเอามีดอันอีโต้อันน้อยๆข่อยน่ะสับแล้วเด้ ก่อนนี้เราอันแหลกยากแหมเราบ่แหลกให้เลยก็เลยแบบเอ้าลงกระทะไปโลดเจ้าเลยว่าจั่งซี้นะพอดีอ่ะอยู่ห้างอ่ะมีบักพร้าวอ่ะแก่ๆแหมพี่น้องเป็นหน่วยน่ะ มาขายก็เลยอยากกินขนมใส่ไส้ก็เลยเอามาผัด ขูดก็กว่าสิแล้วพี่น้องเอ้ยกล้ามแขนขึ้นเป็นมัดๆสูตรแอนนี่ก็คือแอนสิเอาใบ ใบเตยพี่น้องแอนจะใส่ผัดใบใบเตยใส่น้ำจ้ะเพราะว่า แอนสิได้ว่าแอนคิดว่ามันสิมีกลิ่นหอมจั่งซี้นะอันนี้คือคือสูตรสูตรเฉพาะเจ้าของอะนะคิดเองเออเองอะนะพี่น้อง มันสิช่วยให้ไส้มีความหอมจักหน่อยที่เหลือเราก็ยังค่อยหยิบใบตองออกก็ได้เออใบเตยออกก็ได้พี่น้อง ทีนี้ก็จะมากวนใส่อ่า ที่อันนั้นแหละจ้ะ เป็นแป้งข้าวเจ้ากับน้ำมันไอ้กะทิโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกลิ้นก็ได้เนาะ คนไปจนกว่าเขาสิข้นพู้นล่ะพี่น้องจนกว่าเขาสิเป็นเนิดๆสุกๆพู้นล่ะจ้ะ คนไปเรื่อยๆพี่น้อง คนถิ่มไว้พักไว้ก่อนแอนจะพักไว้ก่อนเพื่อให้เขาเย็นโตลงจะเซ็ตโตลงจักหน่อยเย็นลงจักหน่อยทีนี้แอนก็จะพามาตัดใบตองสู้ชีวิตในบ้านพี่น้องโอ้ยใบน้อย ใจก็บ่อยากตัดเด้ทั้งเสียดายพี่น้องเฮ็ดจั่งใดได้อยากกินน่ะพี่น้อง ถ้าสิใส่ถ้วยฟอยล์มันก็ อยากได้กลิ่นสัมผัสของใบตองแหมพี่น้องใบตองหอมๆพี่น้อง เนี่ยซื้อเพิ่นมาพี่น้องซื้อมาต้นซื้อเพิ่นมาปลูกต้นน้อยๆน่ะปลูกได้จนใหญ่แล้วพี่น้องตัดได้ส่ำนี้ก่อนเถอะ ใบน้อยๆหนึ่งพี่น้อง มาเซ็ตก่อนจ้ามาเซ็ต น้อยๆก็ห่อไปตามน้อยๆล่ะพี่น้องเพราะว่าอยากได้กลิ่นอายของใบตองพี่น้อง มันหอมเด้พี่น้องต่างประเทศน่ะส่วนมากเพิ่นสิใส่แบบเป็น เอ่อฟอยล์เป็นอิหยังซี้เนาะกระดาษคงกระดาษไขแต่ว่าก็กินได้พี่น้องแต่ว่าแอนน่ะอยากได้แบบกลิ่นหอมของเอ่อ ของใบตองพี่น้องมันหอมจากบ้านมาไกลแสนไกลเนาะพี่น้องเนาะก็อยากได้แบบหอมๆก็ลงทุนซื้อมาปลูกซื้อกระถางมาใส่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดีตัวยังรอดให้มีพื้นที่เก็บอันนี้ใส่นี่ผัดแล้วยังพะนะอันฮ้อนคักใจฮ้อนด้วยความวัยรุ่นใจฮ้อนพี่น้อง <laughs> ก็เลยนำมาห่อเลยถ้าเขาเย็นโตลงกว่านี้ใส่เขาก็จะเย็นก็สิ ปั้นได้ง่ายพี่น้องเขาก็สิเป็นก้อนเลยจ้ะ เริ่มปั้นเลยจ้ะพี่น้องบ่มีพิธีรีตองแล้ว ขอแต่ว่าอันได้กินพี่น้องขนมหวานเนี่ยขนมไทยเนี่ยแซ่บแซ่บกว่าขนมอันฝรั่งพี่น้องเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมของใบเตยแล้วก็มีความหนึบหนับของไส้โอ้ยกลมกล่อมเว้าแล้วก็แซ่บพี่น้อง ขนมไทยนี่แบบ มาเบิ่งวิธีการห่อแป้งก็เฮ็ดหลายโพดพี่ตอนแรกก็สิเฮ็ดครึ่งสูตรแต่ว่าโดนๆเฮ็ดเทื่อก็อยากกินให้หนำใจจั่งซี้นะพี่น้อง โปะลงไปพี่น้องใบตองก็สู้ชีวิตคักพี่น้องเบิ่งน้อยๆนึงอ่ะนี่คือความกว้างความใหญ่ของใบตองที่ตัดมาเด้อจ้าเด้อ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอ้าก็ถือว่าอันอย่างน้อยก็ได้กินใบตองละ โอ้ยอนาถาเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไปตามที่มีนั่นล่ะจ้า เพราะความอยากกินพี่น้องไกลบ้านไกลเมืองก็จั่งซี้ล่ะจ้า นี่ไม้จิ้มแข้วกับไม้จิ้มแข้วกัดก็โอ้ยอันบักใหญ่พู้นล่ะจ้า <laughs> กัดไปก่อน ห่อต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่เนาะเอ้ยจะมาคิดฮอดเมืองไทยคักแต่พี่น้อง เอาไว้ก่อนแก้ขัดไปก่อนพี่น้อง ที่จริงก็อยากเฮ็ดอันหน่วยน้อยกว่านี้อยู่ใส่ใส่น้อยกว่านี้อยู่ตามใบตองแล้วบ่เป็นหยังดอก แต่ความคิดก็ยังคิดอยู่เด้ว่าโอ้ยมันสิบ่เละตุ้มเป๊ะบ่ยามมันสุกขึ้นมามันสิบ่สวดวู้ลู่ขึ้นมาบ่ว่าซั่น ความคิดก็คิดอยู่นั่นล่ะแต่ว่า บ่เป็นหยังเฮ็ดกินเอง พี่น้องขอแต่ว่าได้กิน แซ่บหวานมันก็พอแล้วพี่น้องแล้วก็กลิ่นหอมของใบตองพี่น้อง ได้อันก็จะเฮ็ดอยู่ประมาณ <laughs> ได้บ่หลายดอกพี่น้องใบตองมันมีน้อย เนี่ยพี่น้องแล้วก็เฮ็ดได้ประมาณสี่ห้าห่อนี่แหละ ห้าหกห่อนี่แหละจ้าแล้วก็เอาไปนึ่งพี่น้องยี่สิบยี่สิบห้านาทีก็แล้ว
เป็นได้บัดนี้ ใส่ปอดใส่แปด <laughs> บ่เป็นหยังขอแต่ว่าได้กินพี่น้อง <laughs> ใบตองก็น้อย ใส่ก็ยัดหลาย โอ้ยมาเบิ่งข้างในนำกันพี่น้อง นี่ละวิธีที่ต่างแดนพี่น้องยามอยากกิน นี่ไปเบิ่งพี่น้องมันเป็นจังไดก็สิมันก็ต้องแซ่บล่ะพี่น้อง แต่มันสิติดตรงที่ว่า ใบตองเอาบ่ได้แล้วเฮาก็ยัดหลายนำโอ้ยใส่ทะลงทะลักอยู่ทางในพี่นะพี่น้อง อุ้ยฮ้อนฮ้อนไม่หนีบนี่ฉันอันถือมายังไงฉันคือบ่หนีบนี่โอ้ย พอได้อยู่เด้ เอ๊ ความอยากกินหรือความอยากได้กินของใบตองพี่น้อง เละตุ้มเป๊ะ ข้าวหวานโอ้ยอันนี้อันนี้ทะลักทะลักทะลวงออก ใช่ แก่
แต่ฟังความหอมนี่โอ้ยหอมคักพี่น้องหอม หอมไอ้เทิงใบไอ้เตยเทิงใบตองพี่น้องเพราะว่าอั่นใบเตยแอนเอาห่ออั่นไส้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็หอมแล้วก็ กลิ่นของใบตองก็หอมพี่น้องเอ้ยคิดฮอดบ้านบักคักเลย แซ่บไส้ก็แซ่บฉ่ำอยู่พี่น้อง หวานมันน้ำบักพร้าวได้น้ำตาลเราถูกพี่น้องมันก็แซ่บจ้ะ เออได้อยู่เด้อย่าหาว่าบ่ได้เด้อนี่ แซ่บดีเด้พี่น้อง ข้อยซิมแล้วนะข้อยเลยมาพากย์ได้ แซ่บหลายบ่เป็นหยัง อันอันที่เหลือข้างขาวๆข้างๆนี่ก็สิเอาช้อนน่ะตักกินเอาโลดพี่น้องแซ่บพี่น้องแซ่บ อิ่มไปอีกมันเป็นขนมที่แบบว่าอั่นกินยามใดก็บ่เบื่อน่ะพี่น้องมันแซ่บแหมจ้ะ ถ้าใบตองใหญ่อีกก็สิเฮ็ดอีกพี่น้องเบิ่งไส้ฉ่ำมากๆเลยพี่น้องเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อแอนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า